กิ่งมาเดินที่สวนสาธารณะ ที่พุทธมณฑลนะคะเป็นจุดใต้ทางยกระดับนะคะก็ทำให้ได้ข้อคิดสิ่งหนึ่งก็คือว่า ความเป็นเพื่อน ในวัยที่เราเป็นวัยทองนั้นนะคะ มันอาจจะไม่จำเป็นว่า คนหนึ่ง เดิน อีกคนหนึ่งที่ชอบวิ่ง ต้อง หยุด จากการวิ่งมาเดินด้วยกัน แต่จริงๆเราสามารถมาในพื้นที่เดียวกันแล้วจุดหมายปลายทางก็คือการที่มีสุขภาพดีไปด้วยกัน ภายใต้ wayของความชอบหรือว่าความถนัดของแต่ละคน แต่ความเป็นเพื่อนเราก็ยังคงอยู่ ไม่ต้อง คนที่เดินก็ไม่ต้อง speed เพื่อให้ไปเป็นคนวิ่งแล้วเราทุกข์คนที่วิ่งก็ไม่ต้องลด speed เพื่อมาเป็นคนเดิน แล้วกลายเป็นคนทุกข์แต่ทั้งสองคนวิ่งและเดินตาม way ของตัวเองและมีความสุขด้วยกันทั้งคู่อย่างแท้จริงค่ะ